โอเค ก็คนไทยเอ่อคนที่แปลเกมนี้ก็คือมี Grxvity dong แล้วก็คุณ เอ็กซ์ ดี นั่นเองนะครับสองคนนี้ที่แปลเกมนี้ออกมานั่นเองนะครับผมเมื่อกี้ไปไวมากเลยไม่ได้เอ่อดูไม่ทันนะครับเลยต้องพอสรูปเอาไว้แล้วก็มาพูดนั่นเองนะครับโอเคสองคนนี้เป็นผู้แปลเกมนี้นั่นเองนะครับผม โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราไปอยู่เกมที่มีชื่อว่า Imouto Seikatsu นั่นเองนะหรือ Monochrome นั่นเองนะครับซึ่งเกมนี้เป็นเกมแนวน้องสาวนั่นเองซึ่งผมเคยลงเอ่อเคยเล่นแล้วก็เคยลงเกมนี้ไปแล้วนั่นเองนะครับซึ่งเกมที่ผมมาอัปเดตก็คือเป็นอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดนะครับแล้วก็เป็นบน Android นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นภาษาไทยด้วยแล้วก็แบบเอ่อลง mod สีไว้ให้ด้วยนั่นเองนะครับเป็น mod ที่แฟนคลับเขาทำมาให้นั่นเองนะครับใครที่สนใจลองเล่นบน พี ซี หรือว่าอยากเอา mod ภาพนี้ไปลงใน พี ซี ก็เอาไปลงได้นะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ mod ไว้ด้านล่างนะครับผมส่วนเอ่อของ พี ซี ที่เป็นภาษาไทยเนี่ยไม่ได้ทำออกมานั่นเองนะครับเขามีแค่ Android เนาะถ้าใครอยากให้เขาทำ พี ซี ออกมาก็ลองไปเอ่ออุดหนุนเขาอุดหนุนผู้แปลสองคนนี้ดูแล้วกันนะครับเขามักจะลงในกลุ่มเอ่อ Facebook หรือว่าไม่ในกลุ่ม Discord นั่นเองใครสนใจอยากเอ่อใครสนใจอยากนำเสนอเกมที่เป็นแปลไทยอย่างนี้ก็มาเข้ากลุ่ม Facebook ได้หรือกลุ่มเอ่อ Discord ใต้ล่างคำอธิบายได้เลยนะครับพวกเขาจะคอยแปลภาษาไทยอย่างนี้สามารถเสนอเกมที่ท่านผู้ชมอยากให้เขาแปลได้นั่นเองนะครับผมโอเคก็มา ขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะครับที่แปลเกมนี้ออกมาให้นั่นเองนะครับซึ่งใครที่อยากเล่นเกมนี้เนี่ยผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้ล่างคำอธิบายนะครับคือต้องใช้โปรแกรม joiplay ในการเล่นนะเกมนี้ถ้าใครเล่นเอ่อติดตั้งโปรแกรม joiplay ไม่เป็นเนี่ยหรือไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับ joiplay เนี่ยผมมีคลิปสอนอยู่ใต้ล่างนะเป็นอีกคลิปนึงที่ผมทำการติดตั้งเกมนี้นั่นเองท่านผู้ชมไปดูได้นั่นเองนะครับก็โหลด joiplay แล้วก็ อาร์ พี จี Maker แล้วก็ Scryer นั่นเองนะครับก็สามารถเล่นเกมนี้ได้แล้วนั่นเองนะครับผมเป็นเกมบนมือถือนะเกมนี้นะครับผมเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นั่นเองนะครับโอเคมาเดี๋ยวมาลองดูที่มันเป็น สองจุดศูนย์จุดหนึ่ง นั่นเองนะครับแต่อันนี้น่าจะยังไม่ได้แก้หรือเปล่าหรืออาจจะเป็นแค่สองนะครับแต่เป็นเวอร์ชันล่าสุดแบบเวอร์ชันล่าสุดเลยที่ทางผู้พัฒนาเกมเนี่ยเขาออกมานั่นเองนะครับโอเคมาพูดพร่ำทำเพลงไปเยอะแล้วเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูคร่าวๆแล้วก็ขอขอเอ่อเตือนไว้คลิปหนึ่งนะครับเพราะว่าช่องนี้เป็นช่อง Master Game Head ที่ <laughs> ไปโดนใบมาเรียบร้อยนะครับคือรออีกทีนึงคือบินเลยนะครับก็ผมขออนุญาตย้ายการอัพคลิปแล้วก็อัพวิดีโอเนี่ยไปลงในช่อง Master Game Head ยี่สิบสี่นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเอ่อลิงก์แล้วก็ปักไว้ให้ช่องหรือมุมด้านขวาบนตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ก็สามารถไปติดตามช่องผมได้นั่นเองนะครับก็เป็นช่องใหม่ที่ผมทำไว้เองเดี๋ยวผมจะลงคลิปใหม่แล้วก็วิดีโอใหม่ถ้าใครชอบเกมแนว H แบบนี้บนมือถือแล้วก็ พี ซี แล้วก็แปลไทยอย่างนี้นะครับก็อย่าลืมไปติดตามที่ Master Game H ยี่สิบสี่ ได้ส่วนช่องนี้ผมอาจจะหยุดอัพไปชั่วคราวหรือหลายเดือนเลยนะครับจนกว่าจะปลดสักใบหนึ่งนั่นเองนะส่วน Charming Heart ก็ผมอาจจะลงในช่องนี้แหละนะครับลงให้มันจบไปนะครับแต่ว่าอาจจะต้องรอเวลาให้มันปลดไปก่อนอีกสักประมาณสองเดือนหรือสามเดือนเนี่ยนะครับผมอาจจะมาอัดแล้วก็ลงในช่องนี้แต่ว่าถ้าเป็นเกมเรื่องเกมอะไรพวกเนี้ยผมอาจจะลงช่อง Master Game H ยี่สิบสี่นั่นเองมาแจ้งให้ทราบนะครับก็อย่าลืมไปกดติดตาม Master Game H ยี่สิบสี่ ด้วยนะผมลงคลิปวิดีโอล่าสุดไปที่ช่องนู้นแล้วก็ย้ายไปช่องนู้นเลยนั่นเองนะครับก็ฝากติดตามด้วยคลิปนี้อาจเป็นคลิปสุดท้ายนั่นเองเลยครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมทุกคนโอเคมาเราไปเริ่มเรื่องเกมนี้ดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ผมอธิบายคร่าวๆไปแล้วเนาะว่าเกมนี้ผมเคยเล่นไปแล้วด้วยนะครับก็ท่านผู้ชมอาจจะรู้กันแล้วหมดเนาะนะครับและเกมนี้ถ้าจำไม่ผิดเขาน่าจะมี save ไว้ให้ด้วยนะครับนี่ไง save สิบอันนี้นะครับ โอเค ใช่ไหมโอเคครับ save สิบอันนี้ผมเอ่อให้ทางคุณ เอ็กซ์ ดี เนี่ยเขาทำไว้ด้วยนะครับเพราะว่าปกติแล้วใน joiplay เนี่ยจะสามารถโกงเอ่อเกมได้ใช่ไหมแต่ผมก็ให้เขา save อันนี้เพื่อท่านผู้ชมจะไม่ลำบากกันเนาะคือเกมนี้ก็จะมีเงินแบบไม่จำกัดนะมีเงินอยู่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้า เยนนะครับแล้วก็ค่าความสัมพันธ์ของน้องก็จะมีเยอะมากด้วยนะครับ นี่ก็ค่าความสัมพันธ์อาจจะยังไม่เยอะเนาะนะครับผมจำไม่ได้ว่าต้องทำยังไงให้มันเยอะนะครับก็ประมาณนี้แต่ว่าเงินเยอะแล้วนะครับว่าเงินก็ไม่ต้องหาเงินแล้วนั่นเองท่านผู้ชมสามารถซื้อของซื้ออะไรมาให้เธอได้เรื่อยๆเลยนั่นเองนะครับประมาณนี้สำหรับเกมนี้นะครับผมโอเคมา ในเริ่มของส่วนบันทึกนะครับสามารถกดบันทึกได้ที่ด้านซ้ายล่างนะครับก็เดี๋ยวเอ่อสื่อสารกับน้องก่อนละกันสื่อสารแล้วก็นี่ครับพูดคุยดูทีวีด้วยกันบ้างไปเล่นวิดีโอเกมกันนะครับหรือแสดงกระเจียวของคุณนะครับ <laughs> โอเคก็เอาเป็นพูดคุยแล้วกันนะครับแล้วก็เออ การพูดคุยในทางที่ผิดก็คือเรื่องลามกนะหรือสร้างอารมณ์ขันให้กับเธอ แล้วก็เธอฉันก็สามารถทำให้เธอมีอารมณ์ขันได้ อ่าซึ่งภาพสีเนี่ยมันเป็น mod ที่เขายังทำไม่เสร็จนะครับก็คือเขายังทำเรื่อยๆนั่นเองอาจจะมีบางฉากหรือบางช่วงที่ไม่มีภาพสีนั่นเองนะครับมีแค่บางช่วงนั่นเองนะครับผม โอเคส่วนของบันทึกก็สามารถกดบันทึก save ได้เลยนะครับเนี่ย save หก save หกอย่างเงี้ยมาดูอีกทีเห็นไหม save หกก็ยังอยู่คือ save ได้นั่นเองอันนี้นะครับเป็นเวอร์ชันล่าสุดที่อัปเดตมา อัลบั้มนี้ก็นี่ครับเป็นฉากต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับในนี้อ่าก็เป็นสาย ซี จี ท่านผู้ชมต้องลองปลดล็อกเอาเองว่าเราจะหาเจอได้ยังไงนะครับนี่น้องน่ารักด้วยโอเคส่วนใครที่อยากจะเลื่อนฉากกับเลื่อนอะไรเนี่ยก็สามารถกลุ่มด้านล่างตรงนี้ได้นะเพื่อให้แป้นพิมพ์ขึ้นมาเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาตรงนี้ได้นะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบเป็น choice สมมติอ่าคุยกับน้องแล้วกันเนาะถ้าจะจิ้มอะไรต้องเอาลงนะครับนี่คุยกับน้อง อ่ะคุยมีอะไรโอ้นี่จังนี่ขึ้นนี้ปุ๊บแล้วก็นี่ปุ๊บได้เห็นไหมจะสามารถเลื่อนได้นะครับเราอยากได้อันไหนแล้วกดตัว Z เพื่อยืนยันสิ่งนั้นนะครับก็คือเออเอาเป็น เออไปอาบน้ำแล้วกันเนาะกดตัว Z นะครับนี่ ผมว่าจะอาบน้ำน่ะ โอเคถ้าจะกดย้อนกลับกดตัว X นะครับ โอเคกด Z อ่ะอาบน้ำด้วยกันเถอะหรือว่าจะอาบน้ำด้วยกัน อาบ <laughs> อาบน้ำด้วยกันด้วยตัวเองอ๋ออาบด้วยตัวเองหรือว่าจะอาบด้วยกันนะครับแต่อาบด้วยกันยังไม่ได้ช่วงแรกเนาะอ่ะลองเลือกอันล่างดูเผื่อมันได้ อะไรนะไม่มีทางโอ้ยจำเป็นคนนิสัยไม่ดีเลย นั่นเป็นไปตามที่คิดไว้เดาว่าฉันจะต้องไปเองสินะ เอาละอีกสักครู่แล้วเจอกันนะ โอเคประมาณนี้นะครับก็คือยังมีอะไรกับน้องไม่ได้ค่าสัมพันธ์ต้องเยอะก่อนนะประมาณสักห้าสิบหรือหนึ่งร้อยนี่แหละเราสามารถมีอะไรกับน้องได้นั่นเอง โอเคตอนนี้เราก็สามารถหลังได้สองรอบข้างบนนะครับส่วนวิธีการที่จะลักหลับตอนกลางคืนนะของที่ของเกมนี้เนี่ยคือเราต้องนอนก่อนสองทุ่มหรือไม่เกินสามทุ่มนะครับและพลังงานต้องเหลือเยอะด้วยนั่นเองนี่คือพลังงานของเรานะครับสามสิบนาทีสี่สิบ โอเคเอดูเทอมน้ำไม่ทำอะไรได้กันนะครับ โอเค เรียบร้อยนี่น้องอยู่ตรงนี้แล้ว โอเคนั้นก็เข้านอนกัน ไปไปนอนนะครับฉันว่าคิดถึงเวลาที่ฉันต้องไปนอนแล้วสิใช่ เร็วไปหน่อยแต่ฉันจะไปนอนแล้วนะ ราตรีสวัสดิ์โอนี่จัง โอเคเพราะมันขึ้นรูปอย่างนี้คือเราสามารถรับกลับได้นั่นเองเนี่ยนี่มาแล้ว อ่ากดที่น้องเธอลืมผ้าปูที่นอนอีกแล้ว อย่าก่อกวนค่อยๆวางปูที่นอนกลับคืนให้เธอ อ่ะอันแรกคือเข้าไปทำอะไรกับเธอนั่นเองเนี่ยนี่อย่างฉากนี้เลยแต่ยังไม่แน่ใจว่าฉากตรงนี้รู้สึกมันจะมีภาพสีด้วยนะแต่น่าจะ อันนี้นะครับอันนี้เขาแปลด้านข้างมาด้วยแล้วสัมผัสแล้วก็เสื้อผ้านะครับอันนี้แปลให้ท่านผู้ชมได้สามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้นว่าต่อให้อย่างจะทำอะไรจะสัมผัสเธอหรือจะถอดเสื้อผ้าเธอก็ได้นั่นเองนี่ครับผมประมาณนี้ อ่าถ้าจะลูบหัวล่ะ ฉันลูบหัวพี่เอ่อน้องสาวนะครับอันนี้น่าจะแปลผิด เอ่อลูบหัวน้องสาวขณะที่เธอหลับจำได้ว่าเคยทำแบบนี้ตอนเธอเด็กๆหลับฟู่นะครับหลับฟู่ ฉันลงเอยด้วยการจูบน้องสาวของฉันโดยไม่ได้ตั้งใจ แล้วก็โอ้โหเอาจูบแล้วนึกว่าหยิกแก้มโอเคก็มานี้แล้วกันนะไม่อยากไปไกลเดี๋ยวเป็นช่องบินอีกแม่งเลยโอเคก็มานี้แล้วกันนะก็เสร็จไปเรียบร้อยใครอยากทำอะไรต่อก็ทำได้ได้สามารถถอดเสื้อผ้าได้หรือว่าจะจับนู่นนี่นั่นหรือว่าจะยังไงก็เชิญเลยครับมันจะมียาที่สามารถปลุกอารมณ์ได้ด้วยนะครับก็ยานอนหลับที่สามารถให้น้องเนี่ยหลับลึกได้นั่นเองท่านผู้ชมก็สามารถไปซื้อได้นะเพราะเงินท่านผู้ชมมีไม่จำกัดนั่นเองอ่ะสวัสดีจ้างอาหารเช้าพร้อมแล้วมาทานด้วยกันเถอะ ฉันกินข้าวเช้ากับน้องสาวนะครับ ว้าวฉันควรจะไปได้แล้วไปด้วยกันนะโอนิจัง โอเคถ้าสมมติน้องจับไม่ได้ตอนกลางคืนเนี่ยคือน้องก็จะไปโรงเรียนกับเรานะถ้าน้องจับได้น้องก็จะออกไปจากบ้านเพียงคนเดียวนะครับทิ้งเราไว้อยู่ข้างนอก นั่นเอง โอเค และในช่วงแรกเนี่ยเราสามารถเลือกได้ใช่ไหมว่าเราจะเป็นนักศึกษาหรือว่าเป็นคนที่ทำงานเนี่ยครับ อันนี้ผมก็เลือกเป็นไอ้นี่เนาะมันเป็น save ที่เขาทำมาให้อ่ะเออ แล้วก็ซื้ออะไรก็ซื้อไปเลยครับนี่เงินเยอะซื้อ โหมีก็ตั้งเก้าแสนกว่าจะใช้ไงหมด โอเคกลับมาบ้านครับ อ่ะแล้วกลับบ้านนะโอนิจัง ว้าวดูเหมือนวันนี้เราจะทุ่มกันสุดๆเลย อ่ะคุณจะเตรียมอาหารเย็นวันนี้หรือเปล่า นี่อร่อยอร่อยอร่อย ว้าวมันดูน่าอร่อยนะขอบคุณนะโอนิจัง โอเคเรียบร้อยปั๊บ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  อ่าโอเคประมาณประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ โอ้นี่สามารถเลือกเวอร์ชันได้ด้วยหรอเป็นเวอร์ชันก่อนหน้านี้ก็ได้แต่เราไม่น่าต้องไปนะฮะ โอเคแล้วกูจะย้อนกลับไงวะเนี่ยอ่านี่กดตัว X โอเค โอเคสำหรับเกมนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเกมน้องสาวนั่นเองนะครับ อ่ะฮะโอเค อันนี้ Good Moon นะครับวันที่ดีเหรอโอเคก็มานี้แล้วกันนะใครก็ใครอยากลองเล่นเกมนี้ก็ลองไปเล่นดูแล้วกันในสำหรับเกมน้องสาวนั่นเองนะจะเรื่องจะเป็นยังไงต่อไปไปช่วยลองเอาไปเล่นดูแล้วกันนะเดี๋ยวผมขอลองเล่นต่ออีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับ
Day two, day three, day four.
เห็นได้ชัดว่าวันนี้มีงานเทศกาลอยู่แถวๆนี้ เฮ้ย เออเทศกาลเหรอ อยากไปสิฉันจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะ เทศกาลอะไรอ่ะ เฮ้ย อันนี้ไม่เคยเจอเลย ว้าว คนเยอะมากเลย อันนี้คือมันต้องเป็นช่วงวันหยุดนะฮะ แล้วก็ เออเป็นช่วงตอนเย็นนะครับ วันนี้แจงดูนี่สิ มีแผงขายของมากมายเลย ไปซื้อของกินกันเถอะ ขอโทษนะคะ ฉันขอเค้กหัวมีสองชิ้นนี้ได้ไหม โอ้ยเขาน่าจะวาดฉากนี้ด้วยแล้วเนี่ย แบบสวยมากเลยถ้าเป็นภาพลงสีนะฮะ ปีหน้าเราต้องมารวมตัวกันอีกครั้งนะ โอ้ เทศกาล ถ้าน้องอยากเห็นน้องใส่ชุดกิโมโนมากเลยอ่ะ ชุดยูกะตะนะฮะ เราถึงบ้านแล้ว โอเค สวัสดีนะ มันสนุกมากเลย ถึงว่าเราจะมีความทรงจำดีๆเกิดขึ้นนะ อ่า ได้มาหนึ่ง อ่า ซี จี แล้วได้เอดีครับ มีสถานที่อีกมากมายที่ฉันจะพาเธอไปด้วย โอ้ my god นี่มาแช่ออนเซ็นนี่ว่า โอ้ สุดยอดไปเลยครับ เป็นการไปเที่ยวทริปกับน้องสาวนั่นเองนะครับ อันนี้ นะ โอเค แม่งเวลาผ่านไป โอ้ มัน มันข้ามวันไปเลยนี่หว่า ถึงวันอาทิตย์แล้วนะครับ โอเค ถึงบ้านแล้ว ว้าว ก็หรูหราหน่อยใช่ไหมล่ะ ขอบคุณที่พาฉันมาที่นี่นะ โอนิจัง ได้มาทริปที่ดี น่าจดจำอีกทริปหนึ่งนะครับ โอเค เงินเดือนออกได้รับชำระเงินแล้ว โอเค ก็ไปว่าประมาณนี้ด้วยกันนะครับ ก็ไปเที่ยวที่กับน้องสาวนะครับ ก็น่าจะไปเที่ยวที่ไหนที่หนึ่งนั่นเองนะครับ ที่จะพาเธอไปทุกที่เลยนะ ตามที่พี่เอกได้ว่าเอาไว้นั่นเองนะครับ โอเค เกมก็ประมาณนี้แล้วกันนะ สำหรับเกมนี้ก็เห็นภาพไปแล้วนะครับ ภาพระบายสีสวยนั่นเองนะครับ โอเค อันนี้ผมก็ เอ่อ ผมเล่นได้ประมาณสักวันหนึ่งยี่สิบวันนะครับ ก็มีค่าความสัมพันธ์มันที่สองร้อยห้า สองร้อยกว่าๆนะครับ แล้วก็มีค่า อ่า อันนี้ความละมุกของน้องเขาอยู่ที่หนึ่งร้อยกว่าๆนั่นเองนะครับ ก็คือสามารถทำอะไรกับน้องตอนคืนได้นะ เดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นสอง save นะครับ save แรกเนี่ยคืออยู่ในช่วงของ เอ่อ แป๊บนึงนะ อยู่ช่วงของ อันนี้ครับผมอ่าถ้าว่า save ที่สิบเนี่ยจะเป็น save ที่มาถึงเนี่ยเริ่มต้นเลยวันแรกเลยนั่นเองนะครับมีเงินประมาณเก้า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 เนาะถ้าใครอยากจะเริ่มเล่นเองเริ่มความสัมพันธ์เองพัฒนาความสัมพันธ์ของน้องสาวเนี่ยก็เลือกอันที่สิบได้ส่วนที่เจ็ดเนี่ย save เจ็ดอันนี้จะเป็น save ที่เอ่อผมเล่นมายี่สิบวันก็คือวันนี้นั่นเองหรือวันที่มันกลางๆนั่นเองผมผมเล่นไว้ให้แล้วเนาะนะครับก็สามารถมาเล่นของ save อันนี้ได้นั่นเองนี่ครับโอเคก็มานี้แล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้นะครับผมใครอยากจะลองเล่น save แบบว่าไม่อยาก เพิ่มความสัมพันธ์ของน้องเนี่ยก็สามารถมาเล่น save นี้ได้นั่นเองนะครับผมจะ save ไว้ให้นะสถานี้อ่า save ไว้ให้เลยโอเคก็ท่านผู้ชมลองไปเล่นดูได้นะครับสำหรับใครอยากเพิ่มความสัมพันธ์ของน้องนะซึ่งตอนนี้ความสัมพันธ์ของน้องอยู่ที่เอ่อ bad mood ชิบหายแล้ว <laughs> ก็คือต้องเออเดี๋ยวผมไปเล่นเพิ่มให้นิดนึงให้มันเพิ่มเป็นเออไอ้นี่แล้วกันนะเป็นเพิ่มของพี่ชายที่แสนดีนิดนึงนะฮะ โอเคอันนี้เริ่มกระตึ้งไหม <laughs> โอเคกลับไปปกตินะครับวิธีการที่จะทำให้น้องรู้สึกอารมณ์ดีขึ้นนะคือต้องเล่นสื่อสารแล้วก็พูดคุย นะครับแล้วก็ <laughs> อันนี้เหนื่อยเฉยเลยโอเคเดี๋ยวน้องก็คือต้องพูดคุยแล้วก็เล่นหลบขังขันกับเธอนั่นเองนะครับมันถึงจะเอาทำให้เธอร่าเริงขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็กลายเป็น Love Her Brother นั่นเองนะครับคือรักพี่ชายที่สุดนั่นเองนะครับโอเคก็มานี้โอ้โหก็จะปรับมาได้คือต้องทำให้น้องเนี่ยขำขันขำขันจนถึงคำว่า good นั่นเอง good mood มาถึง good mood เสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็มาที่เล่นวิดีโอเกมสวมบทบาทนั่นเองนะครับใช้เวลากับน้องให้มากที่สุดจนกลายเป็นคำนี้ถ้าเป็นคำนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถอาบน้ำกับน้องได้นั่นเองนี่ครับแล้วน้องก็จะแบบว่าเปิดใจกับเรานี่เองเหตุผลที่มันทำเป็น bad day เนี่ยเพราะว่าผมแอบหลับเนาะตอนกลางคืนแล้วก็เผลอหลัง หลังอ่า ข้างในน้องด้วยนั่นเองนะครับทำให้น้องก็เลย bad นิดนึงนะครับผมซึ่งอันนี้ผมเกมนี้มันไม่มีทองนะฮะน่าจะอย่างนั้นนะถ้าเป็นเกมแฟนตาซีเนี่ยอาจจะมีแต่ว่าเกมนี้ไม่มีนั่นเองนะครับก็คือเล่นได้เรื่อยๆยาวเลยเพราะนี่ก็ผ่านมาห้าวันแล้วครับก็ยังไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นนั่นเองนะครับโอเคเอาว่าก็น่าจะประมาณนี้สำหรับตัวเกมนี้แล้วกันนะครับผมโอเคใครอยากลองหาวิธีเล่นก็ผมทำคลิปวิดีโอเคยสอนเล่นไว้อยู่ก็ไปดูได้เหมือนกันนะครับในช่องช่องไหนช่องนี้แหละครับผมลงไว้อยู่โอเคก็วันนี้กันคุณผู้ชมจะชอบกันนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันว่าขณะนี้เราจะสามารถอาบน้ำของน้องได้หรือยังนะครับ โอเคคลิกที่น้องนะตอนนี้ก็ค่าความสนิทนะครับอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบสี่ค่าความหลงรักนะครับก็คือหรือค่าความใคร่ของน้องอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับแล้วก็อันนี้คือเป็นอยู่ในโหมดคือรักพี่ชายที่สุดนั่นเองนะครับโอเคอ่ะลองไปอาบน้ำดูซิได้หรือเปล่า อ่านด้วยกันนะ เอาละแน่นอนอ่านแน่ได้แล้วได้เลยครับผม ปั๊บนี่เลยเซ็นเซอร์เต็มพิกัดนะครับโอเค มาแล้วสำหรับเราสองคน แล้วฉันควรจะทำยังไงต่อไปดีที่สามารถเลือก choice ได้ด้วยนะครับก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะแช่น้ำอ่าได้เวลาแช่แช่ตัวในอ่างอาบน้ำแล้วหรือทำความทำความสะอาดตัวเองก่อนดีนะครับหรือว่าทำที่ทำที่ทำเรียกอาบน้ำได้ออกไปนะครับในช่วงนี้ถ้ามุดความสัมพันธ์ของเราหรือว่าความลามกเนี่ยน้องเยอะเนี่ยเราจะต้องเอ่อถ้าเราแช่ตัวเองก่อนเนี่ยเราก็สามารถขัดหลังให้น้องได้นั่นเองนะครับแบบว่าขัดหลังให้น้องทำความสะอาดร่างกายให้น้องได้แล้วก็ สามารถแอบเสียบไอติมใส่น้องได้นั่นเองนี่ครับหรือว่าจะเลือกทำความสะอาดตัว เออหรือจะเลือกเอ่อ ทำความสะอาดตัวเองก่อนก็ได้คือเราจะทำการเช็ดตัวเองก่อนและถ้าความไข้ของน้องเยอะเนี่ยน้องก็จะเข้ามาข้างหลังเราแล้วก็แอบชักดาบหรือว่าชักบู้ให้เรานั่นเองนะครับดังนั้นก็จะเพิ่มความสัมพันธ์เป็นอย่างอื่นคือแอบทำในห้องน้ำได้นั่นเองแล้วก็จะมีสองฉากเกิดขึ้นในห้องน้ำนั่นเองท่านผู้ชมลองเอาไปเล่นดูด้วยกันนะครับโอเคเราตัวเกมนี้ก็มานี้ด้วยกันนะใครอยากลองเล่นก็ไปดูก็ลองโหลดดูได้ล่างคำอธิบายในการใครชอบวิดีโอนี้ลืมกดไลค์เป็นใจผมด้วยนะครับวิดีโอในหน้าเราไปต่อไปเราติดตามรับชมได้เลยในช่อง Master Game เอช ยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับก็ฝากติดตามช่องสำรองอันด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายเลยครับเล่นมานานมากเลยหวังว่าท่านจะสนุกกันบ๊ายบายครับ อ่านี่ไงครับลืมเลยเห็นไหมเออน้องสาวเข้ามาข้างหลังเลยครับมันคันตรงไหนหรือเปล่าคะ โอเคน้องก็เข้ามานะปุ๊บ เออน้องสาวสับผมให้นี่ครับ พูดคุยหรือล้างกะร่างกายของฉันนะครับก็พูดคุยแล้วกันอ่าพูดถึงเรื่องลามกนะครับหรือไม่ร่างกายผู้ชายน่ะ จุดๆแล้วคุยกันเกี่ยวกับหัวข้อในทางที่ผิด บางอย่างนะครับ จุดๆโอเค แค่นี้แหละบ๊ายบาย
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู้อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยเมตตากับใครก็ลุยเข้าไป เพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป